สวัสดีจ้า ทุกคนทุกบ้านทุกช่องจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้า วันนี้พามาชมน้อยหน่าจ้า น้อยหน่า ลูกน่าทานมากเลยจ้า พามาชมน้อยหน่าและบรรยากาศจ้า บรรยากาศอ่า ของจันทบุรี บรรยากาศต่างจังหวัด แล้วก็มีน้อยหน่านี่ละจ้า วันนี้ก็จะมีน้อยหน่ามาให้ชมกันจ้า เนี่ยจ้า ต้นนี้ก็จะดกมากเลย แต่ว่าลูกยังเล็กเนาะ มาชมน้อยหน่าจ้ะ ต้นนี้จะดกมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้วยจ้า ช่วงนี้ก็น้อยหน่าก็เริ่มจะออกแล้วจ้ะ เริ่มจะสุก เริ่มจะ ออกทยอยขาย เยอะแล้วเหมือนกันจ้ะ ที่จันทบุรีอ่ะ ป้าก็ซื้อมาจ้ะ สองกิโล กิโลละเจ็ดสิบบาท ก็ถือว่ายังแพงอยู่นะ น้อยหน่าช่วงนี้ พาชม น้อยหน่าแล้วก็ บรรยากาศต่างจังหวัด จันทบุรีจ้ะ นี่แหละจ้า บรรยากาศ บรรยากาศ อ่า ต่างจังหวัดของจันทบุรี ก็จะมีน้อยหน่าอยู่ด้วยจ้า ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะปลูกอยู่ใกล้ๆกับต้นน้อยหน่าจ้ะ ป้าเห็นลูกแปลกดีก็เลยถ่ายจ้ะ แล้วก็ชมบรรยากาศด้านหลังของ ของต้นเนี่ยจ้ะ บรรยากาศใกล้ๆบ้านต่างจังหวัดนี่ละจ้ะ ต่างจังหวัดของจันทบุรี สงสัยจะทานไม่ได้เนาะลูกนี้เนาะ แต่ลูกนี้ทานได้จ้า น้อยหน่าเนี่ยจ้า แต่ยังไม่สุกจ้า นู่นบรรยากาศด้านหลังก็ สวยนะ ดูน้อยหน่าแล้วก็ดูบรรยากาศดีๆของจันทบุรี ดูแบบเพลินๆสบายๆกันจ้าทุกคน ผลไม้บ้างธรรมชาติบ้าง ผ่านมาตรงนี้ป้าก็มาเจอม้ากำลังกินหญ้าอยู่จ้า บรรยากาศใกล้ๆบ้านนี่ละจ้า ก็มีม้า อ่า เขามา กินหญ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยจ้ะ ก็ถ่ายม้า <laughs> กินหญ้าซะเลยจ้ะ บรรยากาศธรรมชาติก็ดีมากเลยจ้ะ มาดูน้อยหน่าแล้วก็ชมบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศต่างจังหวัด ที่จันทบุรีเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้า ธรรมชาติสวยงาม ดอกไม้ แล้วก็ม้า ม้ากินหญ้าอยู่จ้ะ บรรยากาศต้นไม้เขียวๆก็แจ่มใสดีจ้า ดูธรรมชาติเนาะ แล้วก็มีม้ากินหญ้าอยู่ด้วย บรรยากาศต่างจังหวัดจันทบุรีจ้ะ สงสัยยุงจะเยอะนะม้าเขาก็มีหางไว้ปัดยุงอะ กินหญ้าไปปัดยุงไปจ้ะ น้องม้า พามาเที่ยวชมบรรยากาศจ้ะทุกคน เจอน้อยหน่าก็นั่นแหละจ้ะ ดกๆสวยๆก็ถ่ายมา แล้วก็บรรยากาศ แถวๆบ้านจ้ะ ก็ไม่ค่อยมีเห็นอย่างอื่นนะ ป้าเห็นม้าอยู่สองสามตัวจ้ะ ก็ถ่ายม้าซะเลย ชมบรรยากาศเสียงนก แต่ว่าป้าก็ไม่ได้เปิดเสียงนกนะ เพราะว่า ปิดเสียงคลิปประจ้ะบรรยายเอา เพราะว่าจะมีเสียง รถเสียงอะไรวิ่งอยู่ ตรงถนนนะจ๊ะ เสียงก็จะดังบางทีก็จะมี รถผ่านไปผ่านมาเขาก็เปิดเพลงบ้างอะไรบ้างเนาะ เกียดนั่นก็อ่ะบรรยายเอา บรรยายอ่าบรรยากาศ ต่างจังหวัดแล้วก็ พาดูน้อยหน่าจ้า น้อยหน่าช่วงนี้ก็เริ่มออกแล้วจ้าที่จันทบุรีจ้า ช่วงนี้ก็กิโลประมาณ